สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ เราจะมา รีวิว เรื่อง ของการชาร์จ Wall Charger ที่บ้านของเรานะครับ Wall Charger จะ ประกอบไปด้วยตัว สวิตช์ที่ตัดไฟนะครับ ของเรามีทั้งหมด สองตัวนะครับ ตัวตัดไฟชั้น แรกก็จะเป็นตัวนี้นะครับ และอีกตัวหนึ่ง เป็น อีกกล่องที่ทาง บี วาย ดี เชียงรายนะครับ มาติดตั้งให้นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีสาย ต่อลงมาที่ ตัวเครื่อง Wall Charger ของเรานะครับ เครื่องนี้แล้วก็จะมีหัว หัวเสียบนะครับ ที่จะเสียบเข้าไปกับ รถ ของเรานะครับ เป็นหัว เอ ซี นะครับ โดยรวมก็ จะมี องค์ประกอบ ประมาณนี้นะครับ แล้ว จะลองเปิด ตัวของรถดูนะครับ ก็จะสามารถ เปิด ช่องสำหรับเสียบ หัวชาร์จนะครับ ถ้าเป็นช่องของ เอ ซี นะครับ ก็จะ ใช้เฉพาะส่วนข้างบนนะครับ แต่ถ้า เป็นระบบ ดี ซี ที่ชาร์จปั๊มนะครับ ก็ต้องก็เราก็จะจะต้อง ดึงออกทั้งสองหัวนะครับ นี่ หลังจากที่ เราได้ ชาร์จแบตเตอรี่ที่บ้านของเรามาแล้ว สอง ถึงสาม รอบนะครับ ขอรีวิวว่าเป็นการชาร์จที่สะดวกมากนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปที่ ปั๊มอีกแล้วนะครับ ถ้าวิ่งในเส้นทางเดิมนะครับ รถคันนี้ก็จะใช้วิ่งไปทำงาน ไปเที่ยวในจังหวัด หรือแม้กระทั่งไปส่ง แฟน ทำงาน ที่ เชียงรายนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายเดือนเราจะมาสรุปกันว่าการชาร์จในเดือนนี้นะครับ เราเสียค่าชาร์จไปเป็นจำนวนเงินกี่บาทนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะชาร์จเป็นช่วง off peak นะครับ เพื่อจะทดสอบดูว่าการชาร์จที่ประหยัดสุดๆ เป็นช่วง off peak จะสามารถประหยัดได้กิโลเมตรละกี่บาทนะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ช่วยกดแชร์หน่อยนะครับ หรือกดสั่นกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วเราจะนำสาระดีๆของการใช้รถไฟฟ้ามาให้เพื่อนๆได้ทราบเป็นลำดับต่อไปนะครับ รวมถึงเทคนิคการใช้รถไฟฟ้าในด้านต่างๆ เพื่อให้เพื่อนๆได้มั่นใจว่าการใช้รถไฟฟ้านี่คือการใช้รถยนต์ที่ปล่อยสารเคมีปล่อยควันออกมาเป็นศูนย์นะครับ และเป็นรถแห่งอนาคต ที่อีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า จะมีเต็มท้องถนนเป็นที่แน่นอนครับ ขอบคุณครับ